สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุคนนะครับมื้อนี้ก็จะมาพบมาพ้อกับบ่าวต้อมกินแซ่บพี่น้องมื้อนี้ก็จะได้เมนูแซ่บๆมาฝากพี่ตอนน้องครับ ได้เป็นบักผีผ่วน ภาษาไทยเพิ่นเอิ้นไอ้หมากนมวัวครับพี่น้อง แล้วก็แจ่วปลาแดก เอ้า เว้าหลายอย่างครับพี่น้อง อยากจะเรียกครับ มาแซ่บบ่าวต้อมครับ มาครับพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว กัมพูชา เวียดนาม ทั้งไกลทั้งไกล มาแซ่บบ่าวต้อมครับ ป๊าดที่โถพี่น้อง ได้ผลไม้ป่า อันนี้มีปีละเทื่อพี่น้อง จั่งสิได้กินเนี่ย ซิมเบิ่งแจ่วพี่น้อง เบิ่งเนื้อข้างในพี่น้อง มันสุกมันจะเม็ดเป็นสีดำๆพี่น้อง รสชาติก็จะออกเปรี้ยวๆแหน่พี่น้อง เปรี้ยวนิดๆครับ บางต้นก็จะออกหวานไปเลยครับพี่น้อง อันนี้สุกแล้วยังมีความเปรี้ยวอยู่ครับเนี่ย แบบบ่แกะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นหน่วยเหิมพี่น้อง บ่ค่อยได้สุกแฮงครับ อันนี้จะเสียเวลาแกะแหน่เด้อครับพี่น้อง บ่าวต้อมบ่ได้แกะมาครับ เอ้า สดเลยครับพี่น้อง เต็มซ้อนเลยพี่น้อง สองหน่วยเต็มซ้อน อืม อืม เก็บกับหอมแดงพี่น้อง อืม โอ้ แบบบ่แกะพี่น้อง อืม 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 แซ่บคักขนาดพี่น้อง อืม แซ่บคักขนาดพี่น้องเมนูนี้ กินบักผีผ่วน จ้ำกับแจ่วปลาแดก กินช่วงบ่ายๆ ช่วงคักขนาดครับพี่น้อง ครับ ถ้าบ่าวต้อมกินบ่สุภาพมูมมามจั่งใดก็ขอโทษขออภัยนำเด้อครับ ถ้าไผมาคลิปนะครับ ฝากกดไลค์แชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์นะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ